ทีมของคุณเป็นฝ่ายแบก ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก ถึงตาคุณเลือกแล้ว ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก เหลืออีก10 วินาที ยินดีต้อนรับสู่ ROV สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
นางคอยปกป้องอาณาจักรมังกร ส่วนข้าจะคอยปกป้องนางเอง
First blood!
ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของข้าเอง
ฝากดูแลป้อมด้วย ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ข้าไม่เคยสู้เพื่ออะไรมาก่อนเลย การต่อสู้ของข้า
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
จะต้องมีความหมาย หลีกไป
An enemy has been defeated.
เรื่องไหนจากตำนานที่เป็นเรื่องจริงงั้นเหรอ น่าจะเป็นเรื่องยังไม่เคยมีใครเอาชนะข้าได้เลยละมั้ง
An enemy has been defeated.
วีรบุรุษงั้นเหรอ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ข้าเพียงไม่ต้องการให้คน รอบข้างต้อง
An enemy
ป้อมเลนกลางของเรา
ทนทุกข์
defeated.
ถูกโจมตี
An enemy has been defeated.
Dragon and Slayer have appeared.
Ultimate!
ข้าต้องการคู่ปรับที่คู่ควร
Nice assist.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Dragon has been
เจ๋งแจ๋ว
เองเหรอ
An ally has been defeated. You have been defeated.
การพ่ายแพ้สินะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ปรับตัวและก้าวข้ามขีดจำกัด
รวมตัว
นางคอยปกป้องอาณาจักรมังกร ส่วนข้าจะคอยปกป้องนางเอง จะไม่มีใครก้าวผ่านข้าไปได้
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
You have defeated an enemy. An ally has been defeated. An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ข้าไม่เคยสู้เพื่อ
Enemy double kill.
การต่อสู้ของข้าจะต้องมีความหมาย
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
Your tower has been destroyed.
วีรบุรุษงั้นเหรอข้าเพียงไม่ต้องการให้คนรอบข้างต้องทนทุกข์เท่านั้นเอง
An enemy has been defeated.
สวย
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
เรื่องไหนจากตำนานที่เป็นเรื่องจริงงั้นเหรอ น่าจะเป็นเรื่องยังไม่เคยมีใครเอาชนะข้าได้เลยละมั้ง
โจมตี วอลไฮ
An enemy has been defeated.
ป้อมเลน กลางของเราถูกโจมตี
ข้าต้องการแยกพระสุธา
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
หลีกไป
Dragon has been
แค่นั้นเอง
โหดเกิน
You have defeated an enemy.
อย่าคิดจะไปไหน
You have been defeated.
ฝากดูแลป้อมด้วย
An ally has been defeated.
ตัว และก้าว ข้ามขีดจำกัด
An enemy has been defeated. Enemy double kill! Ultimate! An ally has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
หลีกไป
Your tower has been destroyed.
ไม่มีใครก้าวผ่านข้าไปได้
You have defeated an enemy. Double kill!
สวย
แค่นั้นเองเหรอ
รวมตัว
Dragon and Slayer have evolved.
โจมตี super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เขาไม่เคยสู้เพื่ออะไรมาก่อนเลยการต่อสู้ของข้าจะต้องมีความแยกพระสุธา
An ally has been defeated. An ally has been defeated. An enemy has been defeated. You have been defeated. Onslaught.
ได้เวลา บทขยี้
Shut down.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
เป้าหมายของชีวิตคือการอยู่รอด
กำลังไป
Blinding light!
รวมตัว
เรื่องไหนจากตำนานที่เป็นเรื่องจริงงั้นเหรอ น่าจะเป็นเรื่องยังไม่เคยมีใครเอาชนะข้าได้เลยละมั้ง
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. You have defeated an enemy. Double kill. Double kill.
ระวังมังกร
รวมตัว
จะไม่มีใครก้าวผ่าน
Your tower has been destroyed.
ข้าต้องการคู่ปรับที่คู่
An enemy has been defeated.
แค่นั้น
Dark Slayer has been defeated.
เจ๋งแจ๋ว
ระวังมังกร
Your team has destroyed a tower.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
นางคอยปกป้องอาณาจักรมังกร ส่วนข้าจะคอยปกป้องนางเอง
Your team has destroyed a tower.
หลีกไป แยกพระสุธา
ถอย
หลีกไป ข้าไม่เคยสู้
Onslaught.
การต่อสู้ของข้าจะต้องมีความหมาย ระวังมังกร
Cyclone!
เรื่องไหนจากตำนานที่เป็นเรื่องจริงงั้น น่าจะเป็นเรื่องยังไม่เคยมีใครเอาชนะข้าได้เลยละมั้ง
Holy Dragon has been
สวย
แค่นั้นเอง
defeated.
Bloodbath! An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
ไม่มีใครก้าวผ่านข้าไปได้
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower. Ultimate! Shut down! Your team has destroyed a tower.
เขาไม่เคยสู้เพื่ออะไรมาก่อนเลย การต่อสู้ของข้าจะต้องมีแยกพระสุธา
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว super creep จะถูกปล่อยมายังเลน
Your team has destroyed a tower.
กลาง
หลีกไป
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
Dominating!
เรื่องไหนจากตำนานที่เป็นเรื่องจริงงั้นเหรอ น่าจะเป็นเรื่องยังไม่เคยมีใครเอาชนะข้าได้เลยละมั้ง
Dark Slayer has been defeated.
แค่นั้นเอง
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว ถอย
Legendary! An enemy has been defeated.
นางคอยปกป้องอาณาจักรมังกร ส่วนข้าจะคอยปกป้องนางเอง
โจมตี
ไม่มีใครก้าวผ่านข้าไปได้
ขี่
An enemy has been defeated.
Victory!